ธานี พระราม
ในรอบที่หนึ่งครับ
ขนาดขึ้นยังสวยนะครับ
ครับผมสำหรับใน คืนนี้เป็นคืนที่เท่าไหร่ครับพี่หนึ่งครับ
เป็นคืนที่3รอบแรกนะครับ
ใช่ครับความสวยสดงดงามครับวันนี้ริมเขื่อนแม่น้ำตาปีครับต้องขอบ
รูปที่หนึ่งนะครับ ราช สุราษฎร์ธานี พระรามสุราษฎร์ธานีนะครับ
พลังสุราษฎร์ธานี
สวยสดงดงามอลังการตื่นเต้นตื่นตาผมมาดูทุกคืน
นี่คือ ทีมพลังของสุราษฎร์ธานี
นี่คือพลังของสุราษฎร์ในการขับเคลื่อนในการผลักดันจังหวัดสุราษฎร์ธานีรูปต่อไปภาพต่อไปนะครับเรามาชมกันอีก
เตรียมตัวให้พร้อมครับ นี่คือโดรนจำนวน500ลำครับพี่น้องครับ รูปมาแล้วครับรูปที่สองครับ
มาแล้วครับ รูปไข่เค็ม
ไข่เค็มชยา
ปรากฏอยู่ในคำขวัญไข่แดงของจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ไข่แดง นี่พี่น้องครับนี่คือเป็นนวัตกรรมเทคโนโลยี
ครับ
ที่มาเผยแพร่
วันนี้ไข่เค็มชยาลอยฟ้าเลยนะครับไข่เค็มชยา
ลอยฟ้าแล้วครับบนหน้าน้ำ
นั่นนะ
ลุ่มแม่น้ำตาปี
ครับผมต่อไปนะครับเราจะมาดูว่าจะเป็นภาพอะไร
ภาพอะไรครับพี่น้องครับ
เงาะโรงเรียนนาสาร
นี่อ๋อ AI
เงาะ EI
EI อ๋อ EI
ครับผมเป็นเงาะที่มีชื่อเสียงที่สุดของประเทศไทยนะครับเงาะโรงเรียน
ครับ ของโลกก็ว่าได้นะฮะ
นาสารนะครับ
ครับ นี่คือ
เนื้อร่อนนะครับหวานกรอบเนื้อร่อนไม่เม็ดนะครับ
ถูกต้อง เงาะอะไร
ครับ
ต่อไปครับพี่น้องครับเรามาดูว่ามันจะเป็นรูปอะไร
จะแปลอักษรเป็นรูปอะไร
ท่านเตรียมไว้ให้ดีอย่ากระพริบตา
กดรัวๆไปเลยนะครับชัตเตอร์ไลฟ์สดทางเทศบาลนครสุราษฎร์ธานี
รูปต่อไป
รูปต่อไปนะครับ มาแล้ว
รูปอะไรครับรูปอะไร รูปท่านพุทธทาส
ท่านพุทธทาสภิกขุบุคคลสำคัญของโลกนะครับ
นี่คือสุดยอดมาก
ครับ
ขอบคุณทางกระทรวงอว
ครับบุคคลสำคัญของโลกนะครับชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีอำเภอไชยานะครับสวนโมกขพรารามวัดธารน้ำไหลนะครับท่านพุทธทาสเกรียงไกรนะครับ
ครับ นี่ขอบคุณนะครับทางสำนักงานการวิจัยแห่งชาตินะครับหรือวช.
หรือที่เราเรียกกันว่าวช.
วช.
วันนี้ท่านผู้อำนวยการก็ให้เกียรติเดินทาง
มาตัวท่านเองครับ
มาสุราษฎร์ธานีต่อไปก็จะ
โอ้มาอีกแล้วครับ
วัดพระใหญ่ที่อำเภอเกาะสมุย
สมุยครับ
เกาะสมุยนะครับ
นี่คือวัดพระใหญ่ต่อไปครับที่จะทำการแสดงให้กับทุกท่านในค่ำคืนนี้ครับ
ครับ มาแล้ว
รูปอะไรครับโอ้ เขานาใน
โอ้สวยสดงดงามไฟพระเนีย
ตำบลบ้านดวนอำเภอพนม
เป็นประตูสุราษฎร์ธานีนะครับใครมาถึงก็ต้องมาถ่ายภาพ
ครับ ถ่ายภาพที่เขานาใน
ที่ประตูแห่งนี้ครับผมเป็นสัญลักษณ์นะครับ
ครับ และที่สำคัญพี่หนึ่งครับ
ครับผม
จากคุณป้าโสภากาญจนะบอกว่าเราจะต้องพัฒนาเขานาในให้เป็นที่ท่องเที่ยวระดับโลก
ครับ ให้นักท่องเที่ยวทุกมุมโลกได้รู้จักเขา
เขานาในนี่คือนโยบายของคุณป้าโสภากาญจนะด้วย นะครับและที่สำคัญวันนี้ต้องขอบคุณจริงๆเลยจากกระทรวงอวและก็สำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวช
นะครับ
นะครับ
ภาพถัดมา
ที่ ครับ
รูปถัดมา
รูปอะไรครับพี่น้องครับรูปอะไร โอ้
ตาสัญลักษณ์ของจังหวัดสุราษฎร์
สุราษฎร์ธานี
องค์พระบรมธาตุชัยยาวรมหาวิหาร
ครับ
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นศูนย์รวมใจของชาวจังหวัด
สุราษฎร์ธานี สุดยอดมากครับสุดยอดมาก ครับ
เรามาลุ้นต่อมาชมกันต่อภาพต่อไปนะครับ
ครับ รูปอะไรพี่น้องครับรูปอะไร
เป็นสัญลักษณ์ของเทศบาลน
พอสุราษฎร์ธานี
ครแห่งความสุข
นครแห่งความสุข
นครน่าเที่ยว
นครน่าเที่ยว
นครแห่งรอยยิ้มภายใต้การนำโดยท่านนายกแปะประเสริฐ
บุญประสบไม่มีเงินไม่มีงบก็จัดได้
สุดยอดนะครับ
ครับ สวยงามมากเลยครับสวยจริงๆ รูปต่อไปครับพี่น้องครับรูปต่อไป
แยกตัวนะครับแยกตัว เราจะมารับชมนะครับว่ารูปต่อไปภาพต่อไป เป็นวช.
อว
สำนักงาน
พึ่งด้วยนะฮะ
ครับ
ท่านสุภมาศนะครับเดี๋ยว
สุภมาศ อิสระภักดี
ใช่ครับท่านสสพิชัยบอกแล้วว่าวันนี้ถ่ายรูปไปส่งให้ด้วยเดี๋ยวจะนำไปโชว์ท่านรัฐมนตรีพึ่งนะครับ
ครับ
นี่สุดยอดมากครับ
ขอขอบคุณนะครับทั้ง
ครับ
วช.และอว
และอว
ที่ได้ผลักดันกิจกรรมดีๆนะครับให้ชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานี
นะครับ ให้กับ ครับ ถ้าท่านต้องการที่จะเห็นแบบนี้ในงานชักพระ
ครับ
ท่านต้องตบมือเสียงดังๆให้กับท่าน
ดร.
ดร.
วีรัตน์
วิ
ดีอมนะครับท่านผู้อำนวยการสำนักงานวิจัยแห่งชาตินะครับหรือว่าพช.ขอปรบมือเสียงดังๆนะครับเพื่อแปรอักษรจะได้มาอยู่ในงานชักพระสุราษฎร์ธานี
ชา ชักพระสุราษฎร์ธานี ครับสวยงามมากครับ
สำหรับการแสดงในรอบแรก
ในรอบที่หนึ่งครับ
ครับก็ได้เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับขอขอบคุณไปยัง